บ่โอเคปานใดเฮ็ดคลิปยาวยายนาว ลงคลิปวันละกี่คลิป คลิปอะไรคะ คลิปสั้นคลิปยาว คลิปยาวยายนาวก็ลง อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 3-4 ครั้งเนาะค่ะเนาะถ้ามีเวลาเนาะ แต่ไม่ได้ลงทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้ลงทุกวันคลิปยาวเนาะแต่ต้องลงนะคะ เพื่อนๆต้องลงคลิปยาวด้วยนะคะ ต้องลงคลิปยาวนะคะ เราทำงานเราต้องมีให้ครบนะคะ ต้องมีให้ครบเด้อจ้ะเด้อต้องลงคลิปยาวด้วย ส่วนคลิป short เนี่ย เอาความสามารถนะคะอยู่ที่10กว่านะคะบางวันก็10กว่านะคะ11 12นะคะ ยายนาวจะทำอย่างนี้ตลอดมานะคะ ยายนาวจะทำอย่างนี้ตลอดนะคะ แล้วเจ้าลงมือแล้วจะคลิปจ้า ทำงานนะคะเป็นคนขยันนะคะเพิ่นจะชอบนะคะ เพิ่นจะชอบคนขยันเด้อจ้า ถ้าเขาขยันนะคะ เพิ่นจะมักเลยนะคะ เขาจะชอบคนขยันนะคะ AI จะชอบคนขยันเด้อ AI จะชอบคนขยันนะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะ ไอ้อีหล่าใส่เบิ้งให้แม่เบิ้งดูลูกบัดที่นี่ อ่ะใส่เบิ้งดูลูก AI เพิ่นสิมักคนขยันเด้อค่ะพี่น้อง เฮาเข้ามาเป็นพนักงานเพิ่นแล้วเฮาก็ต้อง เฮ็ดงานนะคะ เฮาก็ต้องเฮ็ดงานนะคะส่งเพิ่นเนาะ
แกะบ่ได้
ได้ไหมลูกได้ไหม
แกะบ่ได้เออได้ละ
นั่นแหละ เนาะ เราก็ต้องทำงานนะคะ ทุกคนทำงานส่งเพิ่นนะ
แม่สายอะไร อ่ะ
อ๋อ เอาแม่ดูมาแม่ติดให้ใส่ในที่ เนาะ นะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ โอเคไหมลูกทีนี้อ่ะล้วงกระเป๋าได้ไหมลูก โอเค อู้สวยจังเลยทีนี้ ตัวใหญ่ๆขนาดนี้ทำไมล่ะต้องทำอย่างนั้นด้วย ไปเยี่ยว
ฮอน
โอเคได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็จะรีดให้ เนี่ย <coughs> อันอีหยังพ่อใหญ่ไปใส่ละยายนะ <laughs> พ่อใหญ่ไก่เก่งเหมือนกันนะคะยายนะ <laughs> พ่อใหญ่อยู่ทางนอกจ้าแล้วนั่งบุญแล้วนั่งเสริมเย็นอยู่หน้าบ้านจ้ามา ยายนางสิพายางไปหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะยางไปหน้าบ้านแล้วก็สิพาจบไล่ลงไล่เนาะยายนางจะพาเดินออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้พ่อใหญ่ก็ได้ โอ้ยผุนพ่อใหญ่ข่อย มาเล่นไฟแสงสีอหยังอยู่นี่ผุน ลุงหน้าบ้านพี่น้องข่อยอยู่ตรงหน้าดิ นี่จ้ะ เอาวันนี้ไม่จุดไม่อันนี่ไฟแมงติเทา นี่ค่ะนี่นาบ้านนี่กระท่อมน้อยปลายนานะคะนี่ก็คือสวน สวนชนชมของยายนาวนะคะของจริงของแท้นะคะนี่ก็คือสวนชนชม ของยายนาวนะคะเนาะสวนชนชมนั่นก็คือสวน ดอกไม้นะคะเนาะบ๊ายบายจ้าโอเคยายนาวก็จะจบไลฟ์นะคะยายนาวก็จะจบไลฟ์ก็จะลงไลฟ์เช่นเดียวกันค่ะขอบคุณมากมายแม่ออนยายนาวก็จะจบไลฟ์นะคะ ยายนาวก็จะจบไลฟ์นะคะ <coughs> ยายนาวก็สิจบไลฟ์เด้อค่ะพี่น้องเนาะ ยายนาวก็จะจบไลฟ์จะขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะทุกคนเนาะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะบ้านสวยมากค่ะยายนาวจ้าขอบคุณค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่ก็คือบ้านของยายนาวนะคะ บ้านของยายนาวก็อยู่กัน3คนค่ะมีตัวเล็กแล้วก็ป๋าแล้วก็ยายนาวนะคะอยู่กัน3คนเนาะนะคะอยู่กัน3คนนุ่นพ่อใหญ่แล้วสิหากินข้าวอีหยังอีกบ่พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น แมงหลายจ้ะอยู่ทงหน้าเนาะแมงเยอะมากๆค่ะแมงเยอะมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายนาวนะคะ นี่คือสวนชนชมยามมื้อเช้ายายนาวก็สิมายางอยู่แถวๆนี้เนาะจิบกาแฟกินกาแฟดูต้นชนชมของยายนาวต้นนั้นต้นนี้เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะโชคดีมีความสุขในค่ำคืนนี้ทุกคนนะจ้ายายนาวขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะมีความสุขมากมายค่ะบ๊ายบายจ้าโชคดีโชคดีจ้า